วันนี้ครัวแล้วแต่เทยนำเสนอเมนูกะเพราตับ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  กะเพราเครื่องในไก่จ้า วันนี้กินอะไรที่ร้อนแรงใส่พริกเยอะๆซีเมนต์นี่คือลายอะไรเลยค่ะ เผ็ดออกร้อนออกรนมา ตั้งกระทะร้อนแล้วก็เทน้ำมันองุ่น กระเทียมจะเทกระเทยแล้วนะ กระเทยจะเทกระเทียมแล้วค่ะ เอาใบกะเพราอย่างเขามาวุ่นวายน้ำเขา ท่านหอดคิ้วเธอเธอเป่าลงกะเพรา อ๋อ ไม่ อ๋อไม่ ไม่ ไม่จริง กระทะร้อน ตามด้วยพริก พริกโขลก กินแรง อ่ะ แล้วก็ใส่ตับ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 ลงไป พาจนว่าตับสุก เก้าสิบ เจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าร้อยไป เป็นตับด้วยราคา อากระเทียมจะหลายนั่นเลยพี่น้อง แล้วน้ำเปล่าเทลงไปจนถึงเริ่ม แรกๆกับผัด หลังๆเป็นแกงใส่เจ้าฝักยาวตามลงไปค่ะ น้อง แรกๆก็เป็นผัดหลังๆเป็นแกงค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย มีอะไรก็ใส่ใส่ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่สำคัญขาดไม่ได้ ผงวิเศษ เลิศ ใส่หลายแซ่บหลายจ้า ผงชูใส่ลงไปแล้วยังบ่ทันพอ แซ่บแซ่บ ตามด้วยรสดีนิดหนึ่ง น้ำตาลหนึ่งบวงโต๊ะ เทลงไป อันนั้นมันให้ ใส่พริกไทยป่นลงไปสักสามสิบสี่สิบ ให้หอม นี่แหละ แซ่บจริง เดินเข้ามาต้องจาม หน้าตากระสุนมันนี่ฟดอุอุอยู่ค่ะ ฟดอุอุอยู่ค่ะ เลิศ Take your time very good ให้มันน้ำฟดอุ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 ข้างในนะคะ ตับสุก โอเค ตับสุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะกะเพราตับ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  กะเพราตับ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 ค่ะตับไก่จะแม่ไก่หมูจ้า บอลลูนสวยเธอบอก ลอยเรียบจ้า